ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อกี้
เนื้อเพลงดี เนื้อเพลงเพราะแต่ว่า
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออายค่ะ
โทนี่ครับ
น้ำหวานค่ะ
กายครับ ก้องครับ
ลิลลี่ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่มอะไรครับ
มเกษตรค่ะ
นี่อันนี้มชแน่นอน แต่ของพี่นี่ก็มช
มชเหมือนกัน
อ๋อมช
มชครับ
มหาลัยเชียงใหม่นี่แหละครับ
ค่ะมหาลัยเชียงใหม่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีเพลงให้ฟังครับอ่ารีวิวให้หน่อยครับผม
เธอจะมาก็มา ไปก็ไป ทำให้ใครต้องเจ็บช้ำคำทุกคำยังไม่ลืมให้นึกย้อนไปในเรื่องเก่าๆแต่เธอเข้ามาแล้วเธอก็ไปทำให้ใครในใครต้องเสียใจ แล้วยังไง ทิ้งกันไปให้รักของเรานั้นเป็นแค่เมื่อวาน
รู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อกี้
เนื้อเพลงดี เนื้อเพลงเพราะแต่ว่าเสียงดนตรีดังไปนิดนึงก็เลยไม่ค่อยได้ยินเนื้อเพลง
อ๋อ
เป็นความรักที่ไม่เขาเรียกว่าอะไร unstable อ่ะอืม
ไม่ยั่งยืน
ความรักที่ยังไม่ยั่งยืนนะครับเธอจะมาก็มาก็ไปก็จะไปก็ไป
แต่ว่าเป็นแนวเพลงที่แบบว่าติดหูค่ะ เป็นไทยป๊อปเนาะ
ดีครับดีชิวๆเป็นเพลงเศร้าที่ดูสนุกสนุกดีครับ
ให้กี่คะแนนครับเพลงเมื่อกี้
ให้เจ็ดแต่ถ้าเบาเสียงดนตรีลงแล้วฟังตั้งใจฟังเนื้อเพลงให้เก้า
ให้เก้าครับ
ให้ เก้าจุดห้า
เอาแปดเลยครับ
เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าของสาธารณะนะครับ ตอนนี้ปล่อยทุกสตรีมมิ่งปล่อยทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันไปครับแจกวาร์ปหน่อยครับ
ได้เลยครับ T แล้วก็ศูนย์ N underscore Y แล้วก็ X ครับ
N A M W A A N underscore D T ค่ะ
เอาขึ้นได้ไหมเอาไปขึ้นได้ไหม
ครับเอาไปขึ้นเลยครับตรงนี้เลยครับ ฝากวาร์ปหน่อยไหมครับ หรือไม่สะดวกครับ
ไม่เป็นไรครับ
พี่ครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
E L E Y E S S ค่ะ